ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิดีโอของเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเมย์จะมา review ที่เก็บเครื่องสำอางกันนะ พอดีว่าไปเจอมาที่ Home Pro นะคะ แล้วก็พอดีว่าโต๊ะเครื่องสำอางรกมากตอนนี้นะคะ แล้วก็เห็นหลายๆคนใช้นะ ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูบ้างนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย นี่ชวิงนะคะ ก็คือมันเป็นชั้นอย่างนี้นะ เนี่ยทรงแปดเหลี่ยมแล้วมันก็หมุนได้นะคะ แบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพโต๊ะเป็นยังไง แล้วถ้าเกิดเราเอามาใส่ของจุกจิกนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วมันจะช่วยให้โต๊ะของเราเนี่ยใช้งานง่ายขึ้นแค่ไหนนะคะ และนี่ก็คือสภาพโต๊ะทำงานของเมย์นะคะ คือปกติเนี่ยมันจะใส่เครื่องสำอางในกระเป๋าใบนี้เนาะ ก็ยกไปยกมาเผื่อแบบว่าไป นอนค้างต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ก็ยกกระเป๋าใบนี้ไปเลย แต่หลังๆช่วงที่แบบไม่ได้ไปไหนก็จะแบบของกระจัดกระจายเต็มไปหมดทั้งโต๊ะนะคะ แล้วก็เบียดเบียนในส่วนของโน้ตบุ๊กนะคะ <laughs> มันก็จะรกแบบนี้แหละ เมย์ก็เลยกะว่าจะซื้อไอ้ชั้นเมื่อกี้นะ มาจัดใส่เครื่องสำอางดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าชั้นที่ว่านะคะ ก็หนักประมาณหนึ่งนะ เป็นพลาสติกสีขาวนะคะ นี่ด้านบนมันก็จะเป็นช่องใส่อะไรได้นะ แบบลิปสติกนี้ ช่องบนอาจจะใส่แปรงได้นะคะ แล้วก็ด้านเนี้ยก็เป็น3ชั้นหมุนหมุนมา อันนี้ก็เป็นมี ล็อกใส่อะไรได้ นะคะ นี่ก็เป็นแบบเป็นชั้นเหมือนกัน เป็นชั้นเป็นชั้น ตรงนี้ก็เป็นแบบช่องทะลุเผื่อเอาไว้ใส่อะไรได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใส่อะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ โอเคเมย์ก็ขนทุกอย่างใส่กระเป๋ามาเรียบร้อยนะคะ มาจัดกันดูว่าจะใส่อะไรได้บ้างนะคะ ลองวางทั้งหมดก่อนแล้วกันเนาะ รองพื้น ใส่ช่องไหนได้อะ วางไม่ได้ เอาไงให้ทุกคนเห็น รองพื้นใส่อันนี้ได้ ครีมกันแดด สเปรย์น้ำแร่ ใส่พวกแท่งๆไปก่อนแล้วกัน ข้างบน เดี๋ยวค่อยมาจัดทีหลัง ฟองน้ำไม่ว่าปกติเราเนี่ยเราไว้หาได้ใช้ดีใส่ได้เลยเป็นช่องๆเป็นช่องๆเลยตรงนี้ อันนี้เป็น cleansing water ก็ใส่ ช่องนี้ขวดใหญ่แบบนี้ใส่ช่องนี้ได้ แล้วก็อันนี้เป็นพวกพาเลตตาแก้มที่ใช้ประจำทุกวันนะคะ ใส่อะไรได้บ้างเนี่ย ใส่อันนี้ได้ อ๋อ นี่ไง นี่นะคะ มันจะมีแบบว่าเป็นช่องเล็กๆแบ่งไว้อยู่ จะได้ตั้งได้ แป้งไปข้างบนยัดไม่ได้ เอานี้ลงมา อันนี้เป็นแป้ง อันนี้เป็น blush on เย่หมดแล้วนะคะเฮ้ย ใส่ของได้เยอะมากเหมือนกันนะ และคิดดูว่าจากที่กระจายเต็มโต๊ะเมื่อกี้นะคะก็จะเหลือแค่เท่านี้เอง นี่นะใส่ของหนักก็ยังหมุนได้คล่องนะคะอันนี้ข้างบนมันก็ใส่เป็นพวกแบบว่าลิปสติก จิ้มจุ่มทั้งหลายแหล่แปรงที่ใช้บ่อยๆคอนซีลเลอร์แหนบ ลิปมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกที่เป็นแท่งๆแล้วอันนี้ที่มันเป็นช่องสูงๆตรงนี้นะคะวางพวกขวดอะไรเงี้ยได้นะขวดสูงมันก็จะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นชั้นเนี่ยนะ อันนี้เมย์ก็วางพวกแบบตลับไฮไลท์ตลับแป้ง แล้วข้างล่างก็เป็นไอเนี่ย palette ต่างๆได้5ช่องนะคะอันนี้เป็นพวกของชิ้นเล็กๆนะ ยังใส่ของได้อีกเยอะมากนะคะก็ราคา790 บาทนะคะมีขายที่ Home Pro นะคะมีหลายสีนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นจะเป็นสีขาวจริงๆมันมีทรงอันนี้เป็นทรง หกเหลี่ยมนะคะหรือ8เนี่ยหกเหลี่ยมนะคะแล้วก็มีวงกลมเหมือนกันนะใครที่มองหาที่จัดเก็บเครื่องสำอางแบบนี้นะคะก็ลองไปซื้อมาใช้ดูได้นะมันก็สะดวกดีนะคะโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันนะคะสำหรับคนที่มองหาชั้นเก็บเครื่องสำอางนะแล้วก็ใครที่เพิ่งผ่านเข้ามานะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่องวิดีโอของเมย์นะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะแล้วก็สามารถติดตามเมย์ได้ในช่องทางอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Instagram Me.Melissa นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย